ท่านใดที่มองหาไว้ใช้งานนะครับมาได้เลยนะครับ ใบฟาดยังเหลือเยอะเลยนะครับ ไม่ผุนะครับ เอาไปใช้งานเลยนะครับ พี่น้องท่านใดที่หานะครับแวะมาเบิ่งมาชมนะครับที่อำเภอวังยางจังหวัดนครพนมนะครับ เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า แปด แปด หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง แปด เจ็ดนะครับ ราคา สองหมื่นห้าพัน นะครับต่อรองคุยกันได้นะครับผม ตำหนิมีตรงนี้นะครับ ท่านใดหาอยู่นะครับมาดูมาชมได้ครับ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ